ปาดพี่น้อง สถานการณ์ตอนเช้าเบิ่งเอาโลด หมอกเตอะเลยแหม เกือบมาบ่ได้ เบิ่งเอาทุกคน เกือบสิบ่เห็นหยังล่ะ เห็นตั้งแต่หมอกคักๆ เลยเด้อ ตอนนี้อากาศอยู่ 8 องศาทุกคน โอ้ย หนาวก็หนาว หมอกก็มานำอีก เบิ่ง หันไปเกือบสิบ่เห็นหยังอีหลีเด้ เบิ่งถนนมาเมื่อกี้จนแบบว่า โอ้ย ยุบหนอพองหนอเลยข่อยแหม ท้องมาเป็นแรงบันดาลเลยแหม เอาละ เข้ามาแล้วไปเฮ็ดงานแล้วค่ะทุกคนคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ โอ้ย หนาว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  ไว้พ้อกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ